คือคุณคิมเบอร์ลี่ก็เอ๊ะยังไงยังไงเออแต่ว่าแน่นอนนะคะเมื่อกี้ก็แบบเป็นการแบบว่าเรียกน้ำย่อยกันไปก่อน
เรียกว่าเป็น teaser ให้ทุกคนเนี่ยเปิดเนื้อแล้วก็ช่วยพิมร้อง
เออ
ว่าคือเพลงจังหวะตกหลุมรักนะคะ เป็นเพลงใหม่คือคิมอ่ะไม่ได้ร้องเพลงมานานมากแล้วค่ะ
ใช่
แล้วก็เวลาร้องก็จะร้องแต่เพลงเดิมๆ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้ก็อยากจะมาฝากแฟนๆอีกทีค่ะกับเพลงใหม่
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณคิมเบอร์ลี่เองก็มีภารกิจแล้วก็มีทั้งงานละครรวมไปถึงเอ่อภารกิจอีกมากมายแล้ววันนี้เนี่ยเป็นโอกาสอันดีมากๆที่ได้มาเจอเจอกับแฟนคลับเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากเห็นแฟนคลับบอกว่าคนคิดถึงมากวันนี้เนี่ยมารอกันตั้งแต่เช้า
ใช่แล้ว คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงมากๆเลยค่ะช่วงนี้ก็แต่งอย่างเดียวเลย plan งานแต่งเนี่ย <laughs> ของวุ่นมาก
ใช่ไหมคะ ค่ะแน่นอนว่าก็นะคะช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าติดตามเนาะสำหรับทางด้านของข่าวดีของคุณคิมเบอร์ลี่ในเร็ววันนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะแต่ว่าแน่นอนว่าเพลงเพราะๆของเราเดี๋ยวจะมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะเพลงของเราโอ้โห เขาบอกว่า รอนานนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเตรียมเพลงนี้มาให้ต้องบอกว่าเพลงนี้มีความหมายอย่างไรกับทางด้านของแฟนคลับคะคุณคิมเบอร์ลี่
ก็ตรงเลยค่ะจังหวะตกหลุมรักค่ะ
นี่ โอเคตกหลุมรักขนาดไหนไปฟังเสียงเพราะๆตัวจริงเสียงจริงกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยกันร้องแบบดังๆเลย
ใช่ไหม ตอบฉันได้ไหม ใจของฉันที่ถูกนั้นกลายเป็นอ่อนไหว แต่เพียงไม่เห็น เธอไปไหนกัน ใจของฉัน ยังสับสน และหวั่นไหว จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันก็เหมือนโลกของฉันต้องเผลอจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้พบจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะที่ฉันรักเธอ ฉันมองไป แต่เพียงฉันตา ก็หวั่นไหว พอเธอ ก็ตกลง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเข้ามันดูเหมือนโลกของฉันลงมาเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะที่ฉันรักเธอ ตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเข้ามันดูเหมือนโลกของฉันลงมาเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะที่ฉันรักเธอ จังหวะที่ฉันรักเธอ
ว้าวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณคิมด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็น